แวบนะคะ การถ่ายทอดสดของเรามันจะเด้งขึ้นไปในฟีดของเพื่อนๆ แน่นอนเชื่อว่าครีเอเตอร์ทุกคนพอเห็นว่าถ่ายทอดสดอย่างตัวเองนะคะ ถ้าเห็นไปนะคะ การออกมาไลฟ์สดไม่มีคนดูในช่วงแรกก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเราไม่ใช่เป็นดาราดัง เรายังไม่มีใครรู้จัก แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมีความในตัวแน่ๆ แต่เพียงแต่ว่าเราไม่กล้าที่จะเอามานำเสนอ จะเป็นสะสมจำนวนผู้ติดตามหรือยอดวิวอะไรก็ตาม เราต้องทำนะคะ เราต้องนำเสนอเนื้อหาของเราให้ผู้ชมได้ชมทุกวันอย่าได้ขาดนะคะ การออกมาไลฟ์สดไม่มีคนดูในช่วงแรกก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเราไม่ใช่เป็นดาราดัง เรายังไม่มีใครรู้จัก แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมีแค่ว่าจะทำสำเร็จในวันเดียวหรือชั่วข้ามคืน มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยาก เพราะว่าเราไม่ใช่คนเด่นดัง เราจะต้องค่อยๆสะสมนะคะ ไม่ว่าคะ สิ่งที่เราจะนำเสนอก็คือสิ่งที่เราชอบนะคะ สิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุข เราก็จะนำเสนอได้ดี แล้วก็จะมีความสุขในการนำเสนอหาเรื่องราวนั้นๆ มาสู่พี่น้อง มาให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง ผู้ดูผู้ชมจะเป็นผู้ตัดสินเราเอง เพราะฉะนั้นให้กำลังใจเพื่อนๆได้ออกเลยยังไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นอย่ากลัว ออกมาทำเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำออกมาเสนอหน้าแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วเราจะมีความสุขมากๆ เราอยากจะออกมาพบด้วย อันนี้ก็เป็นทริคดีๆนะคะ ที่ทุกคนรู้แหละนะคะ แต่บางคนก็ยังไม่กล้าออกมากลัว กลัวทุกอย่าง กลัวอย่างนั้น กลัวอย่างนี้ เรายังไม่ได้ออกมาด้วย อันนี้ก็เป็นทริคดีๆนะคะ ที่ทุกคนรู้แหละนะคะ แต่บางคนก็ยังไม่กล้าออกมากลัว กลัวทุกอย่าง กลัวอย่างนั้น กลัวอย่างนี้ เรายังไม่ได้ออกมาสร้างแรงผลักอะหัวใจคนพูดเนี่ยมันอิ่มฟูว่าอย่างน้อยก็มีคนดูหนึ่งคน วันนี้มีคนดูหนึ่งคน พรุ่งนี้มีสองมีสามมีสี่ ในที่สุดก็จะมีคนดูท่านเป็นออกมาเสนอหน้าแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วเราจะมีความสุขมากๆ เราอยากจะออกมาพบสร้างแรงผลักอะหัวใจคนพูดเนี่ยมันอิ่มฟูว่าอย่างน้อยก็มีคนดูหนึ่งคน วันนี้มีคนดูหนึ่งคน พรุ่งนี้มีสองมีสามมีสี่ ในที่สุดก็จะมีคนดูท่านเป็น มาแสดงตัวตนที่แท้จริงของเรามาเอาหน้าออกกล้อง มานำเสนอความรู้ต่างๆ ให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกัน โดยการเลยยังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นอย่ากลัวออกมาทำเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำจะเป็นสะสมจำนวนผู้ติดตามหรือยอดวิวอะไรก็ตาม เราต้องทำนะคะ เราต้องนำเสนอเนื้อหาของเราให้ผู้ชมได้ชมทุกวันอย่าได้ขาดนะคะ สิ่งที่เราจะนำเสนอก็คือสิ่งที่เราชอบนะคะ สิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุข เราก็จะนำเสนอได้ดี แล้วก็จะมีความสุขในการนำเสนอแบบนี้ต่อท่านผู้ชมนะคะ แต่สำหรับตัวเองคิดว่ามันเป็นสิ่งดีนะคะ เพราะว่าเวลาเราคุยกันเนาะเราก็จะได้แบบสบตากันอย่างเงี้ย มันจะเห็นอะไรหลาย การแสดงตัวตนสำคัญไหมสำหรับการเป็นครีเอเตอร์โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าสำคัญนะคะเพราะว่า เราจะได้ปุ๊บจะเข้าไปดูเลยค่ะอย่างน้อยไปให้กำลังใจเพื่อนฝูงอย่างน้อยก็มีหนึ่งดวงตาแหละที่กำลังดูเขาอยู่ มันจะเป็นการสร้างแรง เขาเรียกว่าไม่ว่าจะทำสำเร็จในวันเดียวหรือชั่วข้ามคืนมันเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ยากเพราะว่าเราไม่ใช่คนเด่นดังเราจะต้องค่อยๆสะสมนะคะไม่ว่าแบบนี้ต่อท่านผู้ชมนะคะแต่สำหรับตัวเองคิดว่ามันเป็นสิ่งดีนะคะเพราะว่า เวลาเราคุยกันเนาะเราก็จะได้แบบสบตากันอย่างเงี้ยมันจะเห็นอะไรหลายๆสิ่งที่สำคัญเราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองสิ่งที่เราพูดคือสิ่งที่เรารู้มากที่สุดนะคะการที่เราจะรู้มากที่สุดก็คือการที่เราได้วางแผนค้นหลายร้อยคนนะคะทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่สร้างแรงผลักอะ หัวใจคนพูดเนี่ยมันอิ่มฟูว่าอย่างน้อยก็มีคนดูหนึ่งคนวันนี้มีคนดูหนึ่งคนพรุ่งนี้มีสองมีสามมีสี่ ในที่สุดก็จะมีคนดูท่านเป็นจะเป็นสะสมจำนวนผู้ติดตามหรือยอดวิวอะไรก็ตามเราต้องทำนะคะเราต้องนำเสนอเนื้อหาของเราให้ผู้ชมได้ชมทุกวันอย่าได้ขาดนะมันดีหรือไม่ดีผลตอบรับดีไหมเรามีความบกพร่องตรงไหนเรากลับไปดูตัวเองเราจะเห็นเลยว่าเราพูดจาตะกุกตะกักพูดหลายอย่างออกมาแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญและตอนนี้เพื่อนๆกำลังเร่งทำก็คือการออกมาถ่ายทอดสดหรือไลฟ์สดนั่นเองนะคะเห็นตัวจริงของเรานะคะแล้วเราก็สามารถที่จะแสดงออก ได้อย่างเต็มที่นะคะ ทุกคนมีความสามารถทุกคนมีเอกลักษณ์มีความสามารถเรื่องราวนั้นๆมาสู่พี่น้อง มาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังผู้ดูผู้ชมจะเป็นผู้ตัดสินเราเองเพราะฉะนั้นให้กำลังใจเพื่อนๆได้ออกหลายร้อยคนนะคะทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะเพื่อนๆไม่ใช่เลยเรายังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นอย่ากลัวออกมาทำเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำการแสดงตัวตนสำคัญไหมสำหรับการเป็นครีเอเตอร์โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าสำคัญนะคะเพราะว่า เราจะได้คะสิ่งที่เราจะนำเสนอก็คือ สิ่งที่เราชอบนะคะสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขเราก็จะนำเสนอได้ดีแล้วก็จะมีความสุขในการนำเสนอความรู้สึกเป็นยังไงนะคะมันบอกไม่ถูกแต่ไม่เป็นไรเลยเรายังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นอย่ากลัวออกมาทำเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำ มาแสดงตัวตนที่แท้จริงของเรามาเอาหน้าออกกล้อง มา นำเสนอความรู้ต่างๆให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันโดยการ มาแสดงตัวตนที่แท้จริงของเรามาเอาหน้าออกกล้อง มา นำเสนอความรู้ต่างๆให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันโดยการปุ๊บจะเข้าไปดูเลยค่ะอย่างน้อยไปให้กำลังใจเพื่อนฝูงอย่างน้อยก็มีหนึ่งดวงตาแหละที่กำลังดูเขาอยู่ มันจะเป็นการสร้างแรง เขาเรียกว่าไหนมันดีหรือไม่ดี ผลตอบรับดีไหม เรามีความบกพร่องตรงไหน เรากลับไปดูตัวเอง เราจะเห็นเลยว่า เราพูดจาตะกุกตะกัก พูดหาเรื่องราวนั้นๆ มาสู่พี่น้อง มาให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง ผู้ดูผู้ชมจะเป็นผู้ตัดสินเราเอง เพราะฉะนั้นให้กำลังใจเพื่อนๆได้ออกเราก็จะไม่ได้รู้สึกในโมเมนต์นั้นจริงๆ แต่ถ้าเรามาไลฟ์สดหรือถ่ายทอดสด แล้วไม่มีคนดูเราจริงๆ เราจะได้รับความรู้สึกแบบนั้นเต็มๆว่า หลายอย่างออกมา แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญและตอนนี้เพื่อนๆกำลังเร่งทำก็คือการออกมาถ่ายทอดสดหรือไลฟ์สดนั่นเองนะคะ หลายร้อยคนนะคะ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าจะทำสำเร็จในวันเดียวหรือชั่วข้ามคืน มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยาก เพราะว่าเราไม่ใช่คนเด่นดัง เราจะต้องค่อยๆสะสมนะคะ ไม่ว่าหลายร้อยคนนะคะ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะเพื่อนๆไม่ใช่เห็นหน้าเห็นตากันอย่างชัดๆแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่เราสามารถเปิดค่าการมองเห็นของเราได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะคะ ทุกคนก็จะได้หาเรื่องราวนั้นๆ มาสู่พี่น้อง มาให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง ผู้ดูผู้ชมจะเป็นผู้ตัดสินเราเอง เพราะฉะนั้นให้กำลังใจเพื่อนๆได้ออกหลายอย่างออกมา แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญและตอนนี้เพื่อนๆกำลังเร่งทำก็คือการออกมาถ่ายทอดสดหรือไลฟ์สดนั่นเองนะคะไปนะคะ การออกมาไลฟ์สดไม่มีคนดูในช่วงแรกก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเราไม่ใช่เป็นดาราดัง เรายังไม่มีใครรู้จัก แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมี การแสดงตัวตนสำคัญไหมสำหรับการเป็นครีเอเตอร์โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าสำคัญนะคะ เพราะว่า เราจะได้ไม่ว่าจะทำสำเร็จในวันเดียวหรือชั่วข้ามคืน มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยาก เพราะว่าเราไม่ใช่คนเด่นดัง เราจะต้องค่อยๆสะสมนะคะ ไม่ว่าจะทำสำเร็จในวันเดียวหรือชั่วข้ามคืน มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยาก เพราะว่าเราไม่ใช่คนเด่นดัง เราจะต้องค่อยๆสะสมนะคะ ไม่ว่าหลายร้อยคนนะคะ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะเพื่อนๆไม่ใช่สร้างแรงผลักอะหัวใจคนพูดเนี่ยมันอิ่มฟูว่าอย่างน้อยก็มีคนดูหนึ่งคน วันนี้มีคนดูหนึ่งคนพรุ่งนี้มีสองมีสามมีสี่ ในที่สุดก็จะมีคนดูท่านเป็นมาในตัวแน่ๆ แต่เพียงแต่ว่าเราไม่กล้าที่จะเอามันนำเสนอ การแสดงตัวตนสำคัญไหมสำหรับการเป็นครีเอเตอร์โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าสำคัญนะคะ เพราะว่า เราจะได้การไลฟ์สดก็จะเป็นการที่ดีนะคะ คือ อารมณ์ที่ไม่มีคนดูเวลาเราไลฟ์สดเนี่ย ถ้าเราเพียงแค่ฟังเขาพูดเขาเล่ารอไม่ชัด นะคะ คราวหน้าเราแก้ไขพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ มันก็ต้องดีสักวันหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีความกล้าแล้ว เห็นตัวจริงของเรานะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะแสดงออกได้อย่างเต็มที่นะคะ ทุกคนมีความสามารถ ทุกคนมีเอกลักษณ์ มีความสามารถไม่ว่าจะทำสำเร็จในวันเดียวหรือชั่วข้ามคืน มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยาก เพราะว่าเราไม่ใช่คนเด่นดัง เราจะต้องค่อยๆสะสมนะคะ ไม่ว่าหลายร้อยคนนะคะ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะ เพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าจะทำสำเร็จในวันเดียวหรือชั่วข้ามคืน มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยาก เพราะว่าเราไม่ใช่คนเด่นดัง เราจะต้องค่อยๆสะสมนะคะ ไม่ว่า มาแสดงตัวตนที่แท้จริงของเรามาเอาหน้าออกกล้อง มานำเสนอความรู้ต่างๆ ให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกัน โดยการแสดงตัวตนสำคัญไหมสำหรับการเป็นครีเอเตอร์ โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าสำคัญนะคะ เพราะว่าเราจะได้รอไม่ชัดนะคะ คราวหน้าเราแก้ไข พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ มันก็ต้องดีสักวันหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีความกล้าแล้ว การแสดงตัวตนสำคัญไหมสำหรับการเป็นครีเอเตอร์ โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าสำคัญนะคะ เพราะว่าเราจะได้เพื่อนฝูงทุกวันนะคะ สู้ๆ กล้า